ท่านนายกยิ่งลักษณ์ เราก็ไม่เคย ให้ร้ายโจมตีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ประเด็นต่อไปก็ถามว่าทำไมผมมาอยู่เพื่อไทย ปัญหาก็คือตอนนี้เศรษฐกิจมันไปไม่ไหวแล้วนะครับ มันย่ำแย่เต็มที มันทำให้เกิดความทุกข์ยากแสนสาหัสของพี่น้องประชาชน ลงพื้นที่ทีไรพี่น้องก็ บ่นทุกทีว่าเมื่อไหร่จะ เปลี่ยนสักที มันเปลี่ยนได้แล้ว แปด ปีนานแล้ว มัน ต้องเปลี่ยนได้แล้ว
ผมต้องขอเรียนขอโทษ ท่านนายก ทักษิณและท่านนายกยิ่งลักษณ์ ที่ได้ ล่วงเกินท่าน
ตอนก่อตั้งพรรคไทยภักดี ผมเป็นคนก่อตั้งเอง นะครับ ในก่อตั้งวันนั้นข้อกฎหมายนั้นเขียนว่าหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคในการยื่น หนังสือเพื่อก่อตั้งพรรคไทยภักดี วันนั้นผมก็ลงชื่อตัวเอง เป็นเลขาธิการพรรคไทยภักดี เพราะว่าถ้าไม่มีสองชื่อนี้ก็ไม่สามารถก่อตั้งได้นะครับ พอดำเนินการก่อตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็ลาออกจากพรรคไทยภักดีตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับพรรคไทยภักดีอีกเลย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ผมเป็นสสประชาธิปัตย์มาสองสมัยนะ ก็อยู่คนละฝั่งกับเพื่อไทย แต่ว่า ในข้อเท็จจริงผมไม่เคย ล่วงเกิน ล่วงเกินหรือไม่เคย ให้ร้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกทักษิณ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ เราก็ไม่เคย ให้ร้ายโจมตีใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วก็ผมทำเพื่อพี่น้องพี่น้องชาวระยอง เป็นสสสองสมัยก็ทำเพื่อพี่น้องชาวระยอง อย่างเต็มที่นั่นคือสิ่งสำคัญที่สิ่งที่สำคัญที่สุด ประเด็นต่อไปก็ถามว่าทำไมผมมาอยู่เพื่อไทย ปัญหาก็คือตอนนี้เศรษฐกิจมันไปไม่ไหวแล้วนะครับ มันย่ำแย่เต็มที มันทำให้เกิดความทุกข์ยากแสนสาหัสของพี่น้องประชาชน ลงพื้นที่ทีไรพี่น้องก็ บ่นทุกทีว่าเมื่อไหร่จะ เปลี่ยนสักที มันเปลี่ยนได้แล้ว แปด ปีนานแล้ว มัน ต้องเปลี่ยนได้แล้ว อันนี้คือปัญหาสำคัญที่สุดสำหรับเหตุผลที่ผมย้ายมาอยู่พรรคเพื่อไทย แล้วก็ผมเล็งเห็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ในตอนทำมันทำได้จริงจริงๆนะครับ มันสามารถ ถามได้ ตอบได้นะ เข้าใจแล้วก็เข้าถึง นี่คือสิ่งที่ประจักษ์เป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่า กองทุน สามสิบ บาท เอ้ย สามสิบ บาทรักษาทุกโรคนะครับ กองทุนหมู่บ้าน อันนี้ก็ประชาชนในพื้นที่ก็ตรึงใจนะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่ย้ายมา อยู่ที่พรรคเพื่อไทยก็หวังว่าพรรคเพื่อไทย นโยบายต่างๆก็ทำจะทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดี นี่คือสิ่งที่สำคัญ ประการสุดท้ายก็ ในอดีตที่ผ่านมา ผมทำอะไรให้ ผู้ร่วมอุดมการณ์นะครับผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านนะครับ เกิดขุ่นข้องหมองใจไม่ว่า จะใครๆก็ตามหรือประชาชนที่ร่วมอุดมการณ์ก็ตามนะครับผมก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วก็นับตั้งแต่ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำหน้าที่ในนามของพรรคเพื่อไทย แล้วก็ปัจจุบันทั้งตัวและหัวใจของผมอยู่เพื่อไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกท่านไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ แล้วก็ผมจะมุ่งมั่นนะครับ ว่าทำให้ พรรคเพื่อไทยปักธงในจังหวัดระยองให้ได้และหวังว่าพี่น้องชาว อำเภอบ้านฉางนะครับชาวอำเภอนิคมพัฒนาชาวอำเภอเมือง หลายหลายส่วน ก็ไว้วางใจให้ ผมดร.วิชัย ลำสุทธิรับใช้พี่น้อง ในนามพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ต่อไปเชิญคุณขจรศักดิ์ครับประดิษฐานเชิญครับ
ครับ กราบเรียนผู้น้องพี่น้องผู้ร่วมอุดมการณ์และผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ ผมขจรศักดิ์ประดิษฐาน ผู้เสนอตัว ลงรับสมัครรับเลือกตั้ง เป็นตัวแทนพี่น้องชาวห้วยขวางและวังทองหลาง ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณพรรคเพื่อไทย ขอขอบคุณคณะกรรมการ ที่ ได้เปิดโอกาสให้ผมได้ ทำงาน ในการลงพื้นที่ พบปะพี่น้องประชาชน ผม ได้ลงพื้นที่ทำงานพบปะพี่น้องประชาชน เต็มความสามารถ ได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ ในการลงพื้นที่พบพี่น้องประชาชนพบผู้นำชุมชน พบตัวแทน แกนนำต่างๆ จนเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า ผมสามารถที่จะ ลง ได้รับการคัดเลือกให้เป็นว่าที่ผู้สมัคร พรรคเพื่อไทย ในเขตห้วยขวางและวังทองหลาง หลังจากที่ได้ประกาศเป็นว่าที่ผู้สมัครเขตห้วยขวางและวังทองหลาง ก็ได้มีบุคคล ซึ่งนำรูป ที่ผมได้ ถ่ายมาเมื่อหลายปีก่อน นะครับ ออกมาแพร่ ออกมาแพร่หลาย ซึ่ง เป็นการ ดิสเครดิตทางการเมือง ซึ่งวันนี้ผมได้ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่ผมได้ร่วมงานกับ เหตุการณ์ที่ผมได้ ชุมนุม ได้เข้าร่วมชุมนุมกับกปปส.นั้น มันเป็นเรื่องจริง นะครับ ในช่วงนั้นอาจจะอาจจะเกิดจากกระแสสังคม กระแสโซเชียล กระแสพี่น้องประชาชน ที่ให้ ผมได้เข้าร่วมไป หลังจากนั้น ผมคิดได้สำนึกได้ว่า เก้า ปีที่ผ่านมา หลังจากเกิดการรัฐประหาร การได้รัฐบาลที่ผ่านมา ไม่สามารถที่แก้ปัญหาด้านเศรษฐกิจได้ มีปัญหาเรื่องของการว่างงาน ปัญหายาเสพติด ปัญหาปากท้อง
ทุจริต
ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ผมจึงอาสา มาทำงานให้กับพรรคเพื่อไทย สุดท้ายนี้นะครับผมต้องขอเรียนขอโทษ ท่านนายก ทักษิณและท่านนายกยิ่งลักษณ์ ที่ได้ ล่วงเกินท่านและขอโทษ พี่น้องผู้รักประชาธิปไตย ที่ทำให้ท่าน ผิดหวัง ในส่วนตัวของผมณปัจจุบันนี้ทั้งกายและใจ ผมถือว่า ผมเป็นนักประชาธิปไตยคนหนึ่ง และพร้อมที่จะทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้อง และพร้อมที่จะทำงานกับพรรคเพื่อไทยพร้อมกับพร้อมจะทำงานกับคนเสื้อแดงและพร้อมที่จะทำงานกับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ ขอบคุณครับ